ขณะที่มณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด โดยชุดปฏิบัติงานประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนสถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองและสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงรายกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำแบบดินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับฝายชะลอน้ำแบบดินดังกล่าวมีขนาดความกว้าง สอง เมตร ยาว สาม เมตร และสูง หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งนอกจากเป็นการบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติที่ทำให้พื้นที่มีน้ำใช้และให้ประโยชน์ได้มากที่สุดรวมทั้งเป็นการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งแล้วประโยชน์ของการสร้างฝายชะลอน้ำก็คือเพื่อชะลอความเร็วของน้ำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งดักตะกอนหน้าดินที่ไหลลงมาจากต้นน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าทั้งยังช่วยให้สัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิดได้มีน้ำกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าแล้งค่ะ